สวัสดีครับ วันนี้ เรากลับมาเล่น มี Italian Brainrot พี เอ็น จี เรากลับมาเล่นอีกกันอีกแล้วไป เดี๋ยวผมจะไปสุ่มเลยดีกว่าพร้อมแล้วก็กดไปเลย กระตึก เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปข้างบน อาจเพื่อว่าอาจจะ ดวงดีขึ้น ไปเดี๋ยวขึ้นไปกันเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่คนนี้นะ คนนี้คนนี้ ไปเดี๋ยวไปขึ้นกันเลยไป ปีนขึ้นไปครับ ปีนขึ้นไปครับ นี่ปีนขึ้นไปเลย เราใกล้ถึงความจริงแล้ว เราใกล้ถึงตรงนู้นแล้วเพื่อจะสุ่มดีขึ้น นั่นน่ะเขาไปถึงเขาได้ อืมตาลาเล่หลุดตาลาล่าลีเลเลลาลีลาเลย ไม่ใช่ดิ คนนั้นเขาได้ปลื้มปลื้มปอแต่พิมพ์คนนั้นเขาได้ตาลาเล่หลุดตาลาล่า ไม่ทุกคนผมล่วง นั่นน่ะผมล่วงอยู่ตรง เสาไฟตรงนู้นน่ะอือ เสียดายมากแต่ไม่เป็นไร ไปสุ่มที่อื่นก็ได้ ทุกคนผมได้ตัวเลมาโคตรเท่เลย นี่ นี่ชิงแปนซี น้อยกว่ายีราฟด้วย ไม่รู้เพิ่งเห็นแต่ผมได้ตัวนี้มาด้วย นี่ เป็นไง ได้ตัวเล็กกว่านี้มาแล้ว แล้วก็ได้ตัวเล็กกว่านี้มาด้วย ตัวนี้เลยลีลีลีลาลีลาลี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  โคตรเท่ เท่าไหร่เนี่ย ดูตรงนี้ก็ได้นี่ หนึ่งใน เจ็ดแสน เดี๋ยวฟังเสียงมันหน่อย ฟังเสียงมันหน่อยไหนๆก็สุ่มได้ละ
Elefante nel deserto che cammina qua e là. Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
นี่ เป็นไง เฮ้ย unlock เลยได้ไหม อะไรเนี่ย อันนี้ lucky ไป สู้ ไป สุ่มต่อกันทุกคน สุ่มต่อกัน ไปครับ ยาวๆ ตอนนี้ผมสุ่มมานานมากเลยนะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมได้ตัวไหนมา เดี๋ยวผมจะดูแล้วนะ ผมขอดูก่อนนะว่าได้ตัวไหนดีๆมาบ้าง จากที่ผมดูมาเนี่ย ไม่มีตัวไหนที่ได้แรงกว่าลีลาลีลาเลย ผมสุ่มมันนานมากประมาณ สาก็ประมาณสิบนาทีอะ เฮ้ยเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีตัวนั้นได้ไงอ่ะตัวนั้นมันแรงสุดเลยนะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอ่ะ ดูทุงทุงสิฮะ หนึ่งในล้านห้า บ้านผมจะสุ่มต่ออีกแล้ว ผมจะสุ่มต่อแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวแรกกว่านี้หรือเปล่า ไปดิ เฮ้ย อัดเลย จะสุ่มต่อนะงะ โอเค ผมจะสุ่มต่อแล้วผมขอหาสถานที่ดีๆหน่อย ดวงอาจจะดีขึ้น โอเคครับคนดู ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไปดู EP สามได้เลย